ครับผมประสบปัญหา เลี้ยงปลาคราฟแล้วก็มีน้ำเขียวไม่รู้จะทำยังไงครับต้องไปปรึกษาผู้รู้ ร้านทองพันปลานั่นแหละครับก็มีจำหน่ายพวกอุปกรณ์พวกสารที่เป็น ตัว ป้องกันให้น้ำใส แล้วก็ไปดูมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันไปถามด้วยนะครับน้ำมันเขียวเนี่ยครับไม่เห็นปลาคราฟเป็นร้อย200เลย แต่ก็ แก้ปัญหาไม่ได้ ก็เลยต้องไปปรึกษาผู้รู้ แล้วก็ซื้อ นะครับได้ยินว่าเขาส่งออนไลน์ด้วย ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้ก็ผมประสบปัญหาเรื่องการเลี้ยงปลาคราฟแต่ก็น้ำเนี่ยจะเป็นเขียว นะครับวันนี้ก็เลยจะมา แนะนำกับผู้รู้ผู้มีความรู้ในเรื่องของการขายที่เป็นอุปกรณ์เขาขายส่งออนไลน์ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ของอยู่ร้านทองพันปลาครับที่เคยมาทำคลิป เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สอบถามหน่อยพอดีผม ประสบปัญหาเรื่องของน้ำเขียวในการเลี้ยงปลาคราฟแนะนำหน่อย
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวไหนที่สมมติว่าน้ำมันเขียวมันเป็น ออกเขียวๆเลยนะเราจะแก้ปัญหายังไง
เพราะช่วงนี้มันมีแดดนะคะช่วงนี้มันมีแดดเวลามันโดนแดดเยอะในอ่างแล้วมันจะเขียวเร็ว
ครับ อ่า
ก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่า
ตัวนี้มันจะป้องกันไม่ให้เกิดพวกสาหร่าย
อ๋อ ครับ
สาหร่ายที่มันทำให้น้ำเราเขียวๆตรงขอบอ่างค่ะตัวนี้มันจะทำให้เกิดช้าลงเขาจะเรียกว่าจะช่วยฆ่าสาหร่ายค่ะ
ครับครับ อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ก็คือ
ครับ
จะปรับสภาพน้ำช่วยให้น้ำใสแล้วก็ป้องกันน้ำขุ่นด้วย ตัวนี้จะเป็นสำหรับปลาคาร์ฟโดยเฉพาะ
อ๋อราคาร้อย
แล้วมันจะช่วยย่อยจุลินทรีย์เอ้ยย่อยพวกเศษอาหารที่เราให้แล้วมันเหลือด้วยค่ะ
ครับ
มันจะย่อยให้ลงพื้นดินพื้นน้ำเรามันจะใสขึ้น
อื มมันจะใสขึ้น
ใช่ค่ะ ตัวเนี้ย
ตัว ตัวอื่นก็มีแต่ว่า
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้หลอด UV
ครับ
หลอด UV ถ้าเรามีบ่อกรองเราใช้หลอด UV แล้วเสียบลงไปในถังกรอง ตัวนั้นมันจะตัดแสง
อ๋อ
UV เลยน้ำมันจะเขียวช้า
แล้ว มันจะเขียวช้าแต่ก็เขียวอยู่แต่ว่า
มันจะลดระยะเวลาที่เราต้องล้างอ่างออกไป
อ๋อจะลดก็จะช่วยได้เพราะว่า
ค่ะ
พวกที่เราเลี้ยงปลาคราฟเนี่ยมันจะประสบปัญหาเรื่องพวกนี้แน่นอน
แน่นอน
ถ้าเลี้ยงยิ่งเลี้ยงใหม่
ที่ร้านก็เป็นเหมือนกัน
ผม ก็เป็นอยู่แต่เราแก้ยังไงครับที่ร้าน
แก้ยังไงก็เหมือนกันค่ะใช้พวกนี้เหมือนกัน
ก็ใช้ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ส่งไหมครับเนี่ยถ้าเกิดมีคนต่างจังหวัด
ส่งค่ะ ส่ง
ค่าขนส่งยังไงถ้าสมมติว่าราคา
ค่าขนส่ง 500 บาทขึ้นส่งให้ฟรีเลย
500 บาทคือส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรี
อ๋อแนะนำได้มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับเบอร์มีแนะนำหน่อย
แนะนำ 0628989879 ช่วง ปลาไม่กินอาหารช่วงปลาป่วยสังเกตอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะพี่ผู้ชายเขา
อ๋อจะมีความรู้เรื่องพวกนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากซื้อเครื่องกรองก็จะมี
มีค่ะ
กรองตัวนั้นเป็นลักษณะ
ตอนนี้มันเหลือแค่ตัวนี้ของเข้าค่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ ราคาเท่าไหร่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่อยู่ที่690
มันมีกรองอะไรบ้างเรากรองพวก
มันจะกรองแล้วแต่วัสดุกรองข้างในแล้วแต่เราจะใส่
อ๋อ
เราจะใส่เป็นพวกนี้ก็ได้ค่ะสกอตไบรท์ใยแก้วใยละเอียดใส่ซีโอไลท์ไบโอบอนแล้วแต่เรา
ครับครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ปรึกษาหารือได้
ได้ค่ะ
อ๋อเป็นอุปกรณ์พวกนี้แล้วพวกอื่นๆล่ะครับที่ขายมีอะไรบ้าง
ที่ขายก็มีอันนี้เป็นพวกวิตามินก็มีหมดค่ะยารักษาโรคเป็นแอมม็อกซี่พวกนี้ก็มี
อ๋อเป็นยารักษาโรคของปลาคราฟอย่างเดียวใช่ไหมนี่ตัวนี้เนี่ย
ปลาคาร์ฟก็ได้
ก็ปลาที่เป็นปลาสวยงาม
ปลาสวยงามได้ก็ตัวนี้ค่ะ เป็นฆ่าเชื้อในน้ำค่ะตรงนี้ฆ่าเชื้อในน้ำเวลาปลาโดนฝนโดนอะไรจะไม่ค่อยมีปัญหาปลาป่วย
อ๋อเดี๋ยวจะตัวนี้
เราใส่ป้องกันได้เลย
นี่
ค่ะ
ก็เกษตรมีอาหารด้วยเยอะแยะเลยทุกยี่ห้อ
ค่ะอาหารก็มีในตู้ที่ค่ะ
อาหารอันนี้ก็เป็นอาหารใช่ไหมครับแล้วอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องดูดน้ำปั๊มน้ำมีไหมขายไหม
ค่ะปั๊มน้ำ
อ๋อ ครับ
ค่ะเป็นพวกหลอด UV ก็มีเป็นชุด skimmer แบบไปวางในบ่อเลยก็มี
เอาตัวใหญ่
ค่ะวางในบ่อได้เลยเราไม่ต้องซื้ออะไรแยกเลย
อ๋อ
วางมีสะดือเทียมมี skimmer มีวางท่อให้เรียบร้อยในนี้หมดเลยในเซ็ต
ครับ มีหมดเลยนะอยู่นี่ที่ร้านเนี่ยเครื่องปั๊มน้ำแบบเล็กๆถูกๆก็มี
ค่ะ ค่ะเล็กๆถูกสุดอยู่ที่150 บาท
อ๋อดูดขึ้นมีเครื่องปั๊มใหญ่ราคาก็ลองโทรมาแล้วก็คุยกันทักไลน์กัน้ได้
ได ค่ะ add ไลน์แล้วเดี๋ยว
add ไลน์มีไหมเบอร์นี้เลยใช่ไหม
มี เบอร์นี้เลย
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมเบอร์ ครับ
062-898-9879
เบอร์นี้แหละสุดยอดเลยครับมีอุปกรณ์บดทุกอันเลย
ของยังไม่เข้าเดี๋ยวจะเข้าอีกอาทิตย์หน้า
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับอยู่ร้านทองมันปลาบางโคนนะบางโคน
ค่ะข้างๆกับที่ขายปลาเศรษฐกิจ
อ๋อแสดงว่าถ้าผมจะซื้อเนี่ย ถ้าน้ำเขียวเนี่ยมันน้ำเขียวแล้วก็ เราจะซื้อเนี่ยผมแนะนำให้ผมหน่อยผมจะเอาตัวไหนบ้าง
แนะนำตัวนี้ไปก่อนค่ะ
สองตัวนี้
ใช่
เอาใส่ยังไง
ใส่ยังไงถ้าเป็นน้ำประมาณ1 ตันนะคะใช้ตัวนี้1
ครับ
กรัม
1 กรัม
ผสมน้ำก่อนละลายน้ำ
นิดเดียวเอง
ละลายน้ำก่อน
จะใช้ได้นานไหม
อันนี้จริงๆเขาให้ใส่ทุก7 วันหรือทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำ
อ๋อ น้ำมันจะเขียวฟ้าเลยออกฟ้าอ๋อมันจะเป็นสีฟ้าสวยเลย
มันจะเป็นสีฟ้าใช่ค่ะมันจะเป็นสีฟ้าเหมือนน้ำทะเล
สุดยอด
ส่วนตัวนี้
ลืมถามชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่อมีนค่ะ
มีน
มีน
คุณมีนดูแลร้านอยู่ที่
ฝั่งนี้ละค่ะ
ร้านทอง พันปลา
ค่ะ
ก็จำหน่ายพวกอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาปลาคาร์ฟปลา
ปลาเศรษฐกิจก็มี
สวยงาม ปลาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณมิ้นครับได้ความรู้ถ้าใครสนใจ ซื้อออนไลน์ส่งทั่วไทย
ค่ะ
ถ้า500ขึ้นซื้อส่งฟรี
ส่งให้เลย
นี่ครับเป็นอุป
เพราะช่วงนี้ช่วยกันโควิด
แต่ถ้าต่ำกว่านั้นมีค่าขนส่งตามเส้นทาง
ค่าขนส่งต่ำใช่ค่ะ
ก็เขาก็บวกเพิ่มแล้วก็แจ้งลูกค้าไป
ค่ะ ค่ะ
ส่งแสดงว่าส่งอยู่เนาะ
ส่งค่ะส่ง
สุดยอดสุดยอดนี่ครับร้านอยู่ที่ร้านทองพันปลาครับพอดีผมประสบปัญหาเรื่อง น้ำมันเขียวก็เลยอยากได้ความรู้จากคุณมิ้นนี่ก็ตัวนี้แหละผมจะซื้อไปสักสองตัวแล้วเราไปลองดู
ได้
ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณมิ้นขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ครับมาเห็นมาดูมาได้ความรู้ครับการเลี้ยงปลาคราฟเราก็ เนี่ยครับมีสารที่ป้องกันพวกน้ำเขียวพวกมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยปรึกษาได้คุณมิ้นครับที่ร้านทองพันป่าเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมห้อยไว้ สุดยอดครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง สร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาเอาข้อมูลดีๆให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ก็อย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ